จับได้ว่าแฟนแอบไปมีมือที่สามจะทำอย่างไรดีคะถ้าแฟนของคุณไปมีมือที่สามแล้วถ้าคุณไม่แก้ก่อนอะปัญหาที่หนึ่งครับคุณต้องนั่งมองครับเขาให้ความสำคัญครับคนอื่นครับคุณเป็นสามีแท้ๆคุณเป็นเมียแท้ๆอยู่กับบ้านอะ แต่มันไม่มองคุณสำคัญครับ คนคนที่คอย support สนับสนุนอยู่เบื้องหลังทุกความสำเร็จของเขามันไม่เห็นความสำคัญครับแต่มันจะเห็นความสำคัญคนอื่นครับคุณจะกลายเป็นเพียงตัวเลือกที่เขาลังเลจะเลือกนะและไม่เลือกครับรักคุณเนี่ยถูกแบ่งครับหรือโดนหารครึ่งครับและคุณจะต้องอยู่ในความทรมานเพราะคุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนความระแวงตลอดคุณจะถูกแทนที่คุณจะกลายเป็นคนที่ถูกแทนที่ในทุกสิ่ง รูปคู่ที่คุณเคยโพสต์กับแฟนอยู่ดีๆมือที่สามมันจะทะเลาะกับแฟนคุณไม่ให้คุณโพสต์รูปคู่กับแฟนคุณครับและสุดท้ายแล้ว คุณต้องยอมรับความจริงอันโหดร้ายครับวันนี้มือที่สามขึ้นมากุมบังเหียนทั้งหมดแล้วคุณเป็นหลวงแต่ใช้ชีวิตเหมือนกับคนเป็นน้อยถ้าคุณทนได้ในความรักครั้งนี้คุณทนแต่ถ้าคุณทนไม่ได้ต้องฟังจิตวิทยาที่ครูคมจะบอกต่อไปนี้ครับข้อที่หนึ่งครับคุณต้องดึงความสนใจของคนกลับมาครับวันนี้ถ้าเขายังคุยอยู่กับคุณนะและยังคุยอยู่มือที่สามคุณต้องดึงความสนใจกลับมาที่เรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กระตุ้นเวลาดีๆในอดีตร่วมกันภาพที่เราเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันช่วงแรกๆส่งให้เขาดูครับว่าช่วงนั้นเนี่ยรักกันมากขนาดไหนครับแล้วอันต่อมานะทำตามสเต็ปนะ อันต่อมาคือเล่าว่ามีคนคนหนึ่งมาจีบแล้วบอกอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยน่าเบื่อจริงเลยคนนี้มันโทรมาตลอดเลยเขาพยายามมาจีบหนึ่งคือทำให้รู้สึกดีครับสองมันจะ transfer มาที่ความรู้สึกหึงหวงครับคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณก็มีทางไปคุณก็มีทางเลือกคุณก็มีคนอื่นที่หมายปองเพราะคุณจะกลายเป็นของตายทันทีถ้าเขารู้สึกว่าคุณไม่มีวันไปไหนเขาจะมองคุณเป็นของตายและคุณไม่มีทางได้เป็นเบอร์หนึ่งในใจของใครครับสองครับให้ใช้จิตวิทยาย้อนกลับครับยกตัวอย่างเช่นวันไหนที่อารมณ์ดีๆนะอันนี้เฉพาะอารมณ์ดีๆนะคุยกันอยู่ฉันมีเรื่องของมือที่สามจะบอกคุณด้วยแหละแต่คุณคงไม่อยากรู้หรอกแล้วทิ้งไว้แบบนั้นครับไม่ต้องพูดต่อนะมันจะทำให้อีกฝ่ายพยายามหาคำตอบเองและคุณจำไว้ครับว่าความคิดของมนุษย์ไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ เขาจะรู้สึกว่าอืมหรือว่ามือที่สามมัน มันแอบมีกิ๊กด้วยวะหรือว่ามือที่สามมันไปทำอะไรมาวะหรือมือที่สามมันมีแฟนของมันอยู่แล้ววะหรือมือที่สามคือเขาจะพยายามหาคำตอบในแง่ลบๆกับมือที่สามอยู่ตลอดเวลาคือมันคิดดีไม่ได้เลยครับเขาจะหาคำตอบในแง่ลบๆเกี่ยวกับมือที่สามอยู่ตลอดเวลา อันต่อมาครับสร้างพื้นที่ปลอดภัยครับทางความรู้สึกครับคือคนเราเป็นงี้ครับ เวลาที่คนไม่เลือกคุณเวลาที่คนมีกิ๊กมีชู้มีน้อยต่างๆหรือคุณไม่ได้เป็นที่หนึ่งในในใจของใคร มันเกิดจากการที่คุณไม่ควบคุมสององค์ประกอบนี้เป็นหลัก หนึ่งคือคุณไม่ได้ดึงดูดอีกฝ่ายแต่คุณพยายามบังคับคนเราอยากเลือกใครก็ตามแต่เป็นคู่ชีวิตเพราะเขารู้สึกว่าอยู่กับคนคนนี้และเขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจที่ถูกต้องหรือเขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจฉลาด คุณต้องทำให้คนอื่นรักคุณเพราะคุณค่าที่คุณมีครับแต่วิธีการเซตคุณค่าของเราให้ให้คนรู้สึกว่าเรามีคุณค่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปเรียนกันในคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนสองครับคุณต้องสร้างสร้าง comfort zone ให้คนรู้สึกว่าหนึ่งเขารู้สึกว่ามันมีความมั่นคงในความสัมพันธ์กับสองครับมันมีความอ่อนโยนครับอีกฝ่ายต้องรู้สึกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันมีความอ่อนโยนไม่ใช่การแข็งกระด้างครับเพราะงั้นเนี่ยหน้าที่ของเราวิ่งแค่สอง loop นี้เท่านั้นครับคุณทำแค่สองอย่างครับแล้วเดี๋ยวมันจะทำอย่างที่สามครับแฟนของคุณจะมีหน้าที่นี้ครับมันมีหน้าที่มาเอาเอาอกเอาใจคุณมันมีหน้าที่มาประคบประหงมคุณมันมีหน้าที่ทำให้คุณพึงพอใจจำไว้ครับหน้าที่ของคุณคือมีหน้าที่ยั่วหน้าที่ของเขาคืออะไรครับมีหน้าที่อยากครับคุณเป็นที่หนึ่งในใจของใครก็ได้ถ้าคุณยั่วเป็นยั่วในที่นี้หมายถึงว่าทำให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าจนน่าเสียดายและการอยู่กับคุณคือพื้นที่ safe zone ปลอดภัยที่สุดในชีวิตมันจะมีสามสิบสองประโยคครับทำให้คุณดูมีคุณค่าสูงครับการเป็นที่หนึ่งในใจของแฟนอีกฝ่ายมันต้องรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าแบบสูงขึ้นไปครับไม่ใช่มันเห็นว่าคุณค่าของคุณแหมเท่านี้ครับนะเท่ากับเมล็ดถั่วเขียวเงี้ยคนมันจะเทิดทูนคุณเพราะมันรู้สึกว่าคุณเหนือกว่าเขามันรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าให้พวกเราพิมพ์รหัสแชร์หนึ่งครั้งนะครับแล้วพิมพ์รหัสครูคมเมตตาครับด่วนเลยครับนะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่าห้าร้อยเก้าสิบท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหนึ่งเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือ เขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับ หรือ แอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ